สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเข้าสวนทุเรียนนะครับ สวนนี้อยู่ที่อำเภอนายูงนะ จังหวัดอุดรธานีครับ ก็มันจะอยู่เขตติดติดกันกับจังหวัดหนองคายนะครับ จะมีอำเภอนายูงกับอำเภอสังคม อยู่ติดกัน สองอำเภอนี้จะมีทุเรียนทั้งสองอำเภอนะครับ แต่ก็ผมคิดว่าแถวแถวหนองคายอำเภอสังคมเนี่ยน่าจะเยอะกว่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค วันนี้เรามาตัดทุเรียนกันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นมีดที่สองนะครับ มันก็จะเหลือลูกแบบปะปลายหน่อย อาจจะไม่ดกมาก แต่ว่ามีดแรกที่ตัดไปก็คือดกมากครับ ส่วนนี้ได้ไปประมาณสามตันกว่าๆที่เหลือก็จะแขวนไว้เป็นหนามน้องนะครับ ทรงก็อาจจะเหลือไม่ค่อยสวยมากนะ ดูหนามก่อน ทรงก็จะเหลือประมาณนี้ ทรง เอ บี เอาไปเกือบหมดแล้วนะครับ ต้นแหลมๆ ก็เนี่ยครับบางต้นก็ไม่เหลือลูกแล้ว เริ่มแตกใบอ่อนกันแล้วครับเนี่ย ได้ฝนมา เจ้าของสวนก็เริ่มตัดหญ้า กำลังจะทำใบแล้วครับ เมื่อวานฝนน่าจะตก วันนี้เพิ่งจะแดดวันแรก แต่ข้อดีคือมันเป็นทุเรียนแบบอ่าเป็นที่สูงครับ เป็นเชิงเขาหน่อย มันก็เลยไม่ค่อยอมน้ำมันระบายน้ำได้ดีครับ ไม่ขัง ไม่อมน้ำครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นต้นตัดกัน
รูดด้วยบ่
อ้าว
มา
หมด โอเค เดี๋ยวผมขึ้นตัดนะ แล้วก็จะให้เก๋หัดรับ ไม่มีลูกสวยๆนะ วันนี้นะครับ ดูน้ำก่อน น้ำประมาณนี้ น้ำแก่ แต่ว่าทรงสวยๆไม่มีละ เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย มีดตัวนี้มันเสียงไม่ค่อยก้อง แต่ว่าได้แล้วแหละ
ไหน
ทางทางนี้ อ้าว <laughs> มือใหม่นะจ๊ะ มือใหม่ พอดีเมื่อกี้มันเกาะมีดอ้าวอ้าว แจ๋ว <laughs> มือใหม่นะจ๊ะ ลูกนี้ได้ไหม ได้ได้ อิ๊บ เอานะ อ้าว แก่ไม่แก่ก็ดูหนามเอานะครับ เดี๋ยวฟังเสียง <laughs> มันไก่ฉีกแล้วครับ กรอบนอกนุ่มในคาต้นเลย สุกแล้ว หนามนี้ แจ่มแจ่ม หลุดแล้วนี่ หลุดปิงแล้วครับ หนามเหลืองเลย นะครับ แก่ๆ โอเค หนามนี้รูด <laughs> แต่ว่าทรงไม่สวยนะ ทุเรียนต้นสาวครับ ตัดสองเลยแล้วกัน
มาอาทิตย์หนึ่งนี่จอยเลยได้เจ๊
บ่จ่อย
อันนี้ลูกค่อนข้างสวย เสียงลั่นๆ โอเค ทุเรียนส่วนนี้โดนฝน ฝนตก สองสามวันละ วันนี้แดด เนี่ย รูปทรงประมาณนี้ ลูกใหญ่นะ
อืม
มากันสองคน
มา
อ้าว มือใหม่ มือใหม่หัดรับ ล่วงไปหนึ่งลูก <laughs> สะบัดกระสอบไม่ทัน
มา
อ้าว เนี่ย โอเคครับ อันนี้ก็จะมาตัดเป็นมีดแหลก แต่ก็ยังตัดได้ไม่หมด อันนี้เป็นหนามแดง หนามแดง นี่ครับ เคาะไปเบาๆก็หนามแตก ก็คือว่ายังแก่ไม่เต็มที่ ยังไม่ได้ ต้องไล่เคาะทุกลูก อันนี้เสียงลง เดี๋ยวขึ้นไปเช็คข้างบน ก็ส่วนนี้ลูกสวย นะครับ ลูกทุเรียนก็สวย วิวก็สวยนู่น เป็นพื้นที่บนเขา โอเค อันนี้หนามนี้ได้ไหมทุกคน สีผิว ผิวพรรณ ร่อง ดูตูดซะหน่อย แต่ตูดยังเขียวอยู่นะ
ข่อยสิได้บ่เมื่อยไง
อันนี้จะเป็น ข้างบนต้น เสียงเริ่มแล้ว เอาไว้อีกสักหน่อย นี่ครับ อ่ะ อันนี้ได้ ขอตัดลูกนี้แล้วกันนะครับ อื้อหือ สุดเอื้อม อุ้ย ลืมตัดเชือก โอ้ย ไม่มืออาชีพเลย นี่นะ ผมตัดมาหนามนี้ อ้าว อันนี้ได้ ลูกกลมๆสวยๆนะครับ ทรง เอ บี แต่ว่าจะเป็นหนามแดงนะ ส่วนนี้อายุต้นประมาณแปดปีครับ
ก่อไม้ไผ่พุ่นแหล้ว
นี่ครับ ได้ประมาณนี้ อ่า สี่ร้อยโลถึงไหมเนี่ย ประมาณประมาณบวกลบนิดหน่อย อันนี้คือพวก เอ่อ เจาะเช็คเนื้อครับ ลูกนี้จะเป็นหนามต่ำ เนี่ย เนื้อสอง นะครับ เข้าสีละ แต่ยังไม่ได้ นี่ครับ หนามนี้แจ่มๆเลย นี่ หนามนี้เคาะเสียงไม่ลงนะ แต่เจาะเช็คเนื้อแล้วเหลือง ส่วนนี้ลูกสวย เนี่ย ดูรูปทรงได้เลย สวยมาก แจ่มๆ อันนี้คือเท่าแก่ครับ เท่าแก่เหมาสวนตัดเอง อันนี้จะเป็นสวนที่แล้วที่เราตัดมาได้สามเข่ง เตรียมรถคอกมาซะดิบดี ได้สามเข่ง วางเพลาลอยมาอย่างดีเลย ตอนใส่เพลาเดิมแบกทีละสามตัน เปลี่ยนเพลาลอยมาทีละสามเข่ง <laughs> อันนี้คือสวนที่แล้ว สวนที่แล้ว ได้สามเข่งครับ เพราะว่าเราตัดตัดเล็มๆนะ มันใกล้จะหมดสวนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสีเนื้อกัน ก็อาจจะมีอมน้ำบ้างครับ เพราะว่ามันสุกคาต้น ต้อง อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ เนื้ออาจจะไม่ได้แห้งทุกลูกทุกภูนะ ลองมาดูสีเนื้อลูกนี้กัน ขอเช็คดูก่อนแล้วกันครับ อันนี้ได้อยู่ สุกไม่ทั่ว เนี่ยมีอาการนะเนี่ย ไส้สีน้ำตาลเนี่ยอมน้ำแน่เลย แต่ฝั่งทางนี้ไส้ขาว กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวมาดูสีเนี้ย สีเนี้ยก็ถือว่าโอเคครับ สวยใช้ได้ เนี่ยตรงตูดอมน้ำนะ อย่างที่ผมบอกเลย อ่ะสีสันก็ประมาณนี้ครับ แต่เม็ดเนี้ยอมน้ำครับ ฉ่ำๆ สีเนื้อประมาณนี้ ถือว่าโอเคครับ บางส่วนก็สีประมาณนี้ สีกลางๆ แต่ถ้าจะกินให้อร่อยนะ ผมว่าสุกพอดีกินอ่ะ มันจะรสชาติมาเต็มมากหวานมันอร่อยเลย แต่ถ้ากินกรอบนอกนุ่มในหรือว่าไก่ฉีกเนี่ย มันจะมีความมันอย่างเดียวนะครับ มันก็ไม่เชิงว่ามันอย่างเดียวนะ แต่ว่าความมันมันจะนำเลยครับ แล้วก็ตามตามมาด้วยความหวานทีหลัง อ่ะ สีสันของลูกนี้ถือว่าใช้ได้ แต่อันนี้เอาไว้แกะช่วงเย็นดีกว่า กดๆดูยัง รู้สึกแข็งๆ ภูเล็กเนี่ยน่าจะได้ ภูใหญ่ได้ไหม มันสุกไม่ทั่วครับ ตรงตูดเนี่ยสุกแล้ว ตอนเนี้ยบีบดูเหมือนจะแข็งๆนะ อย่าเอาภูเล็กก่อน แข็งจริงด้วยครับ ตรงหัวนะ ตรงตูดเนี่ยมันสุกแล้ว นี่แหละครับปัญหาของเขา <laughs> สุกไม่ทั่ว เนี่ย อันนี้จะเป็นเนื้อไก่ฉีกนะครับ ถ้าใครชอบแบบกรอบๆนะ สีสวยอยู่ใช้ได้ หูอ้วนๆเลยพูนี้ เดี๋ยวมาดูลูกนี้ครับ ไซส์ใหญ่หน่อยประมาณสัก สามถึงสี่ โล เสียงประมาณนี้ เสียงกลางๆ
อืม
เช็คเหมือนเดิมนะครับ ผ่าครึ่งลูก อ่า เป็นเนื้อหามๆ กรอบนอกนุ่มใน ลูกนี้จะเป็นพูยาวๆ พูผอมนะ ลูกนี้ทุเรียนทรงแหลมนะครับ ตูดแหลม สีเนื้ออาจจะเข้มขึ้นมาอีก เฉือนโดนเนื้อ อันนี้ก็อมน้ำเหมือนกัน ตูดเละ แอบมีเตาเผา ตรงนี้เนื้อยุบ แต่ว่าสีสันแบบแจ่มมาก พูนี้น่าจะได้เอาไว้กินเองครับ พูนี้เนื้อแห้งขึ้นมาหน่อย อ่า พูนี้เนื้อแห้ง เนื้อสวยอยู่ หืม พูนี้เนื้อสวยมากครับ สีสวย เนื้อแห้ง เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะ สองพูสุดท้ายครับ ก็ อี พี นี้ผมแกะแค่นี้แหละ ได้ดูสีเนื้อกันละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน และผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัดคลิปลงเมื่อไหร่นะ น่าจะใช้เวลาพอสมควรครับ
เมื่อวานน่ะบ่ มาส่งตั้งแต่มื้อนี้บ่
วันนี้อากาศดีนะ เมื่อวานก็ตอนไปตัดทุเรียนมีแอบแดดแล้วก็ครึ้มแล้วก็ฝนบ้าง ครบเลย เนี่ยครับ <laughs> ภูมันจะผอมๆ ผอมๆ แหลมๆ ยาวๆ แต่เนื้อดี ภูสุดท้าย โอเคครับ ภูสุดท้าย ตรงตูดอมน้ำนิดหน่อย สีเนื้อประมาณนี้ครับ สวยๆ โอเค ประมาณนี้ครับ ผมขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จนกว่าเราจะมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ